สวัสดีค่ะนักลงทุนกลับมาในช่วงเวลานี้นะคะเขาบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายนะคะที่เขาจะเพิ่มน้ำหนักในเรื่องราวของทางด้าน เอ็ม เอส ซี ไอ ต่างๆนะคะแล้วก็ในกระแสเรื่องราวของสนามบินในประเทศไทยด้วยนะคะเข้าสู่เดือนธันวาแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับข้อมูลการลงทุนนะคะของรายการ Business Line and Life เองที่เราอยากให้นักลงทุนได้ติดตามกันนะคะก็คือหนังสือสองเล่มนี้นะคะซึ่งเป็นความทรงจำของพวกเราประชาชนชาวไทยก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมนะคะที่เราได้รวบรวมรักที่สุดคือในหลวงคืออะไรนะในเล่มนี้นะนักลงทุนที่ต้องการนะท่านก็ สามารถรับได้เลยนะฮะเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกของหนังสือเล่มนี้ในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยกันนะฮะก็สามารถโทรไปสอบถามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ สาม แปด สาม หนึ่ง หก นะคะหรือ ไลน์ ไอ ดี ของ Stock Review นั่นเองนะฮะ อ๋อ แปดหนึ่งสามหก ตายแล้วกลับกันหวยออกหน้าเลยโอ้ขอโทษค่ะ <laughs> ค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลนะฮะท่านก็จะได้รับสองเล่มเป็นพิเศษนะฮะสำหรับท่านที่สมัครเป็นสมาชิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะก็ฝากข้อมูลนักลงทุนไว้ด้วยกันนะคะที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะค่ะอ่ะหมดแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะนักลงทุนค่ะเราก็จะได้ไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่ามาเลยนะคะเมื่อเมื่อกี้เขาบอกอ่าฟังแล้วก็หมดแรงหลับกันไปมั้งเมื่อกี้ที่พี่นิพนธ์พูดใน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด
ตลาดมันพักผ่อนตลาดมันพักผ่อนอยู่แล้วนะฮะ
ทุกคนหลับไปละ เออ
ตลาดมันเก็งกำไรเป็นรายตัวนะครับ
ค่ะ
แต่สังเกตว่าเวลาเขาแจกเขาจะแจกแจกจากคนที่ไปสะสมหุ้นไว้ก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะเล่นมาแจกให้นะครับ
ขอกระดาษโน้ตหน่อย <laughs> ค่ะ
เขาก็เล่นมาแล้วคนก็ไปสงสัยทำไมขึ้นทำไม ซี เคพี
ค่ะ
ขึ้นอะไรเงี้ยนะ
อ่า ค่ะ
ก็ไปไล่ซื้อ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ยังพอซื้อทันพอพรุ่งนี้ไปไล่ซื้ออ้าวแล้วทำไมมันลงอ่ะสงสัยอีกละ
ทำไม ค่ะ
ก็เป็นภาพของนักเก็งกำไรที่ไม่เข้าใจนะ
อืม
ไม่เข้าใจสภาพรวมของตลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชอบไปฟังข่าวตอนนี้ก็มีข่าวมาอีกแล้วอิตาลีนู่นนี่นั่นนะฮะ
อ๋อฮะค่ะ
เอ๊ะไม่ทราบเกี่ยวกับเราไงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เออ
อืม
ประเทศที่มันมันแบบว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ดีมานานแล้ว ผมถามว่า
อืม
มันก็ ก็คงถ้ามันเจ๊งมันก็คงไม่มีอะไรมันกระทบคนอื่นหรอกนะฮะ
ค่ะ
มันคงไปถูกขยึดแบบกรีกนะครับเรื่องกรีกมาก่อนก็มีเป็นตัวอย่างที่เราให้เราเห็นนะว่าโอ้ยเรื่องกรีกมากลัวกันใหญ่หุ้นมันเป็นแนวโน้มลงนะฮะ
อืม
พอข่าวมาเขาก็จะเอาข่าวที่มันมาหลอกซื้อหุ้นจากเราอะนะฮะกรีกกรีกกันจนเซ็ตลงไปสี่ร้อยอ่ะกรีกกรีกอยู่นั่นแหละเราก็ขายตามเข้าไปกลัวเรื่องกรีกกรีกประเทศเล็กมากเศรษฐกิจเล็กกว่าเราอีกนะฮะกรีกเจ๊งไปเนี่ยไม่มีใครก็เดือดร้อนหรอกนะฮะ
อืม หลายๆอ่าค่ะ อืม อืม
มันเล็กเกินไปนะฮะ
ค่ะ
อิตาลีนี่ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ที่ไม่เล็กนะฮะ
อืม
แล้วก็ ขนาดก็ใหญ่ใหญ่กว่าเรานะ
ใหญ่กว่าไทยค่ะ
ใหญ่กว่าเรานะฮะแต่เขาก็ไม่มีอิทธิพลอะไรหรอกกับกับกับโลกมากนักนะฮะระบบธนาคารของเขาก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะฮะเจ็ดแปดแห่งเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เศรษฐกิจไม่ดีอะธนาคารก็อ่อนแออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องไป ไปในยุโรปทั้งหมดอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดอ่ะนะครับ
แต่ว่า
ฝรั่งเศสนี่ยังหนักกว่านะฝรั่งเศสเดี๋ยวเจอฝรั่งเศสอีกนะ
เออ ค่ะ
นะครับมันไม่เกี่ยวกับเรานะฮะมันเราต้องมองว่า
อืม แต่เขาว่าจะเกี่ยวกับเราในวันที่ สิบสามสิบสี่ ธันวา เรื่อง เอฟ โอ เอ็ม ซี ค่ะ ที่จะมีการประชุมเรื่องดอกเบี้ยนะคะ
อ่านั่นนั่นจะเกี่ยวละการขึ้นครั้งที่สองเนี่ยเราเราเรียกว่า
อ่า กลางเดือน
higher high นะฮะ
อ่า
อ่าเนี้ยพอขึ้นครั้งที่สองมันก็จะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่อันนั้นเราต้องไปประเมินละว่ามันจะกระทบเราไหมเรื่องของเงินทุนไหลออกนะครับ
ค่ะ อืม
แต่มันก็ไม่ได้กระทบกับพื้นฐานเรานะแต่มันกระทบเรื่องเงินทุนไหลออกเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้อ่า
ค่ะ ตราตราสารหนี้
ใช่ขายตราสารหนี้นะครับ
ข้ามเงินบาทอ่อน
ถูกค่าเงินบาทอ่อนก็กลัวขาดทุนจากการแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นนักเก็งกำไรเนี่ยเขาก็จะต้องขายตราสารหนี้ออก
เออ ค่ะ
ขายหุ้นออกนะฮะแต่นักลงทุนนะครับ ที่เขาถือหุ้นเรามาจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้ววันนี้เขายังถืออยู่ก็คงไม่ได้เอาออกไป นะครับเขาก็ยังอยู่ของเขาเหมือนเดิม
ค่ะ
เราก็ไปดูว่าเงินที่เข้ามาเก็งกำไรปีนี้มันเข้ามาประมาณสักแสนล้านมันยังอยู่ครบเงินแสนล้านเนี่ยมันจะทำให้เราหุ้นเราลงมาเท่าไหร่อย่างมากก็ร้อยจุดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่างมากก็ร้อยจุดซึ่งตอนนี้เขาก็ขายอยู่เห็นไหมครับเมื่อวานก็ยังขายอีกนะฮะ
ก็พันสามพันสี่ ค่ะค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกับธีมที่เราพูดถึงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตลาดบ้านเราก็เล่นหุ้นที่เราเล่นกันแล้วฝรั่งไม่มีนะ
ค่ะ
ซี เค พี เนี่ยฝรั่งไม่มีหรอก นะครับ
อืม
มิ้นนี่ฝรั่งมีแต่มิ้นเป็นฝรั่งที่เขาก็อยู่เป็นคนไทยนึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นคนไทยอ่ะเขาเขาไม่ใช่ฝรั่งที่เป็นฝรั่งอ่ะนึกออกไหมฮะ
อืม แต่ชื่อเขาฝรั่งไง พูดถึงหุ้น
ชื่อเขาฝรั่งแต่เขาเป็นคนไทย
เอ่อ อยู่ในเมืองไทยเนาะ
เขาอยู่เมืองไทยมานานไมเนอร์กรุ๊ปเนี่ยนะ
เออ ค่ะ
นานมากนะฮะไม่ใช่เพิ่งมาอยู่หรอกนะครับ
อืม อืม ค่ะอ่ะ
ก็ ก็เขายังดีอยู่
อืม
เมื่อเช้าเราก็แนะนำไปนะสำหรับมิ้นคือตามเทคนิคถ้า เราตามดูเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคมิน
แล้ววันนั้นก็สอนค่อนข้างละเอียดนะฮะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นวันพุธหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ผมสอนมิ้นไปนะฮะ
อ่า
ให้ดูเทคนิคนะฮะ ว่ามันเนี่ยมันผ่านเส้นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะต้องลงมาแบบนี้แหละอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยกลับไปซื้อแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นใหม่อะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นภาพของ ถ้าเราใครเรียนสี่บวกหนึ่งก็จะเข้าใจว่าผมพูดเรื่องอะไรนะฮะ
อืม
มิ้นท์เนี่ยมันผ่านเส้นสิบวันมาแล้วมันไม่ผ่านเส้นยี่สิบห้าวันเนี่ยแสดงว่ามันเป็นขาขึ้นนะฮะ ขาขึ้นมีสองอย่างนะครับเป็น rebound ก็ได้นะฮะ หรือว่าเป็นขึ้นจริงก็ได้มิ้นท์นี่ก็คิดว่ามันเป็น rebound นะ rebound มันก็มีสามขึ้นนะครับ นะครับคราวนี้มันก็จะต้องวิ่งผ่านยี่สิบห้าวันแล้วไปไปทดสอบตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงสามสิบเจ็ดบาทสลึงเนี่ย ถ้าขึ้นไปยืนเหนือสามสิบแปดได้เนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้ามันขึ้นไปถึงสามสิบเจ็ดแล้วมันยังไม่มันก็จะลงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำสัญญาณ divergence นะครับเพื่อจะกลับตัวเป็นขึ้นนั้นโซนของมิ้นระดับสามสิบสี่บาทเนี่ยก็เป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยในเรื่องของ downside นะครับที่จะไม่ค่อยมีละอันนี้คือเป็นมิ้นนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ซี เค พี นะครับ ซี เค พี เนี่ยต้องบอกว่า sideway เนี่ยโน้มขึ้นตลอดนะฮะ หุ้นไม่ได้อยู่ข้างนอกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ รอรอการ การรับรู้รายได้นะฮะ
ค่ะ
จากแผนต่างๆที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นหุ้นแบบนี้มันเป็นหุ้นลงทุนนะฮะ
อืม
ถ้ามันอ่อนตัวลงมาเราเห็นว่าสามบาทสี่สิบ สามบาทสามสิบ สามบาทสามสิบยังมาไม่ถึงเลยนะสามบาทสามสิบเนี่ยเป็นแนวรับที่แบบว่าแข็งแกร่งมากถ้าตลาด panic นะฮะ หรือไม่ก็ต่ำกว่าสามบาทห้าสิบมาซื้อวันนี้ขึ้นมาสามบาทหกสี่นะครับ ผ่านมาละนะครับผ่าน high ตรงที่เคยเบรกตรงนี้มาสามบาทหกสิบนะครับ ไปสามบาทเจ็ดสิบผมว่าไม่ได้ไปไหนไกลหรอกนะอย่างมากก็ที่เดิมนะครับ สามบาทแปดสิบสี่นะครับแล้วก็ ย่อใหม่ sideway ใหม่นะครับแต่สุดท้ายก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะของของหุ้นที่ต้องถือลงทุนนะครับในกลุ่มเดียวกันก็จะมีตัว บี ซี พี จี นะครับ บี ซี พี จี นี่เข้าตลาดมานะฮะแล้วก็
ค่ะ
อยู่ในช่วงของการปรับฐานสังเกตว่าคล้ายๆเลยนะฮะ pattern ของของตัว moving เนี่ยก็คล้ายๆกับ volume เริ่มหายไปละ แบบนี้หุ้นแบบนี้ไม่ต้องกลัวมันลงแรงหรอกนะฮะคือมันจะมีคนโชคดีลงแรงแล้วซื้อทันหรอไหมฮะ ลงแรงแล้วซื้อทันนะซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเวลาหุ้นมันลงสมมติว่าเส้นลงร้อยจุดเนี่ยถามว่าบางจาก power มันลงมันลงฮะ แต่มันลงไม่เยอะหรอกมันไม่มี volume หรอกนะครับมันไม่ใช่ลงแบบขาลงมันลงแบบว่าคนตกใจขายนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราถือไว้ที่สิบสี่บาทสิบสามบาทเก้าสิบนะ อ่ะถือไปมันอาจจะ panic ลงไปสิบสามบาทก็ไม่ได้ก็ถือไว้นะฮะอย่าไปดูมันนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปทดสอบสิบหกบาทอะไรเงี้ยนะครับในวันหนึ่งนะฮะ ต้องต้องบอกว่าการซื้อสิบสี่ขายสิบหกเนี่ยนะครับแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะกำไรก็โอเคแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านสิบหกบาทมันก็จะไปต่อของมันไปได้เรื่อยๆไหนๆมาแล้วก็มาดูอีกตัวนึงละกันบ้านปูพาวเวอร์นะฮะ
ค่ะ
บ้านปูพาวเวอร์ก็เหมือนกันนะฮะ แต่เป็นลักษณะของ pattern นะขึ้นไปแล้วลงมาก่อนนะฮะทำ low ต่ำก่อนเข้าตลาดนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องมายืนเก็บของในระดับข้างล่างโดยมีแนวรับอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสนะที่จะไปให้เราซื้อที่ยี่สิบสี่บาทนะฮะแต่ไม่น่าจะลงต่ำกว่ายี่สิบสี่บาทนะครับ แล้วก็ค่อยวิ่งกันใหม่ข้างบนก็เห็นมี research มายี่แปด ยี่สิบเก้าเลยทำนองเนี้ยนะฮะ เล่นมาไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเทคนิคบอกว่าอย่าไม่ต้องซื้อหรอกนะฮะแบบนี้เป็นการ sideway ไปเรื่อยๆในทางลงนะฮะ ตัวอีกตัวหนึ่ง ก็จริงๆแนะนำไปแล้วนะครับ ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ย ว่าใครเก็งกำไรนะครับในแท่งแท่งเทียนแท่งที่แล้วมันเป็น false signal นะฮะเป็นแท่งซื้อขึ้นมารอบเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านสิบวันนะครับอันเนี้ย ก็ถือว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสัญญาณซื้อในในทางที่จะกลับเป็นขาขึ้นได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีแรงขายออกมานะฮะ ก็ให้ให้ให้ นิดนึงคนที่จะซื้อ ดับเบิลยู เอส เอ น่ะรอจังหวะดีๆนะครับการลงไปแถวๆสองบาทแปดสิบนะฮะ ถ้ามันมีนะมันจะเกิดจาก ตลาดแพนิคแล้วมันลงไปก็ก็เป็น น่าสนใจสำหรับคนที่ คนที่จะถือลงทุนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ ตัวนี้ก็เป็น เป็น cover ต่อกันแล้วกัน เอ เอ วี นะฮะ เอ วี ก็ อืมเคยมีคนเชียร์กันเยอะนะกลุ่มสายการบินซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่นะปีหน้าไม่น่าจะใช่นะครับ
ค่ะ ก็คือยังไงฮะ ตัว เอ เอ บี ก็ยังยังไงคะ
ครับก็ดูการพูดแบบเนี้ยถ้าใครรักใครชอบมันแพนิคซื้อแล้วก็พอขึ้นมาก็ขายไปนะฮะ นี่เป็น เอ เอ วี นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ก็ เล่นตามข่าวมานะครับ บี อี เอ็ม นะครับ ก็ข่าวเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้าสีนู่นสีนี้นะครับ ก็ถ้าเราเล่นตามข่าวนั้นเมื่อข่าวมันจบมันก็คือจบข่าวเราก็ต้องขายออกไปก่อนนะครับแนวรับของเบมก็ยังเป็นแพทเทิร์นของการ
ค่ะ
sideway ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายนะฮะ คุณเป็นนักลงทุนคงไม่ต้องไปกังวลอะไรแต่นักเก็งกำไรก็คือเขาไม่เล่นหรอกนะเขาเล่นแล้วมันจบข่าวการเก็งกำไรแล้วนะฮะเมื่อเขาจบข่าวเก็งกำไรคุณก็ต้องขายไปก่อนคุณอย่าไปคิดต่อข่าวเองนะฮะว่าใครจะได้นู่นนี่นั่นคือวิธีการเล่นหุ้นตามข่าวนะฮะ ถ้าข่าวเรื่องประมูลพอการประมูลตอนนี้เขาก็บอกว่าอาผ่านแล้ว ทางด้านเทคนิคทั้งสองเจ้านะครับเราอย่าไปคิดต่อนะฮะเราก็รู้ว่าเป็นการเล่นเพื่อการเก็งกำไรแค่นั้นเองนะครับ อย่าไปบอกว่าถ้าได้แล้วราคามันจะขึ้นมาได้แล้วก็จบนะฮะไม่ว่าใครได้นะครับ
ค่ะ
เจ้าได้เจ้าไม่ได้ลงทั้งคู่นะครับแต่ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
เป็นภาพเราต้องเข้าใจเราอย่าไปสร้างภาพเองนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นปูนกลางนะครับปูนกลางนี่ไม่ได้แนะนำนานละวันนี้เราเอามาแนะนำดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นแนวโน้มลงนะครับ แล้วก็ยังลงโอ้โหรอบนี้ก็ต้องถือว่าลงลึกนะครับ ลงลึกพอสมควรนะฮะลงมาไอ้ได้อยู่ที่ยี่สิบสามเลยลงเป็นขาลงเลยนะครับ เอ บี ซี นะต้องต้องจ้องแหละนะต้องจ้องแหละนะครับเพราะว่าการทำ เอ บี ซี ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีการ rebound แรงๆได้นะฮะ นะครับก็อยู่ที่ต่ำแล้วนะครับผมว่าลงมาที่ bottom พอดีนะครับที่ สองบาทหกสิบเจ็ดนะครับลงมาที่สองบาทหกสิบหกเขี่ย low นิดนึงนะ
สองร้อยค่ะพี่
สองร้อยหกสิบหกเนี่ยก็มีโอกาสหลุดนะ
โอ้โหตกใจหมดเลยสองบาท
มีการหลุดการหลุดลงไปเป็นโอกาสซื้อที่ดีนะ
สองร้อยหกสิบหกซื้อใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ลงต่ำไปนะมีโอกาสลงต่ำไปนะฮะ แถวๆนี้มันอาจจะมีการเด้งสักทีหนึ่งแล้วก็ค่อยลงทีหนึ่งหรือว่าลงไปเลยก็ได้ให้มันจบๆนะฮะ ลงแบบนี้ถือว่าการลงยังไม่จบดูจาก
ค่ะ
ทางทางชาร์ตของ volume นะถือว่าการลงยังไม่จบ นะครับ การถือหุ้นที่มัน sideway อยู่ข้างล่างแบบนี้ต้องระมัดระวังนะ ว่ามันมันสามารถลงต่อได้อยู่เพราะมันเป็นแนวโน้มลงนะครับ แต่ถ้าถือได้ไหมราคาแถวๆนี้ถ้าติดอยู่นะครับก็สามารถถือต่อไปนะครับมีโอกาสวิ่งผ่านแถวๆนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวที่ เอ โอ ที นะครับ
ค่ะ
ก็มีข่าวการเก็งกำไรเกิดขึ้นนะครับก็คือการ
ค่ะ
split par ฮะ
อืม
เป็นมี inside แบบเนี้ยขึ้นแต่เมื่อวานเนี่ย
แท่งใหญ่
ขึ้นเมื่อวานนั้นนะเมื่อวานก็มีคนรู้นะซื้อขึ้นมาก่อนเลยเนี่ย
ไล่กันมา อืม
ก็ไปจับเลยเนี่ยใน เอ โอ ที เนี่ย มี inside แน่เลยนะครับ อ่าก็ดูนะครับปกติแล้วการเล่น split par เป็นการเล่นเก็งกำไรนะฮะ หุ้นที่ split par ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นนะ หุ้นจะเป็นแนวโน้มขึ้นนะแล้วมาดูทางเทคนิค การขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นก่อน split หลัง split อันนี้ก็อยู่ที่แนวโน้มของตลาดนะครับแนวโน้มของตลาดแหละถ้าตลาดเป็นแนวโน้มลงก็จะอาจจะอาจจะไม่ได้ขึ้นตอนที่ก่อน split นะฮะ แต่ถ้าตลาดเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่แล้ว split เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นก่อน split หลัง split มันก็จะลง มันก็คงไม่เกี่ยวอะไรแต่สรุปว่าแล้วมันจะขึ้นนะครับ มันขึ้นมาจากนะครับ ก่อนที่จะมีข่าวออกมานะครับ low คือสามห้าห้าแล้วขึ้นมาขึ้นไปสี่ร้อยนะ ก็ขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องตามแล้วนะครับแต่ใครมีอยู่ก็ถือไว้นะครับรอมัน split ดีกว่านะครับ
รอแตกพานะ
เพื่อกินกำไรเออรอแตก par ไปเลยนะฮะ ก็ถือว่าก็รอแตก par สมมุติว่าก่อนแตก par มันไม่เล่นอ่ะหลังแตกมันก็ต้องเล่นนะครับ ถ้ามันเล่นก่อนแตก par นะครับมันก็ขึ้นไปจนถึงที่สุดวันที่มันประกาศแตก par วันที่แตก par กูก็ขายไป
ค่ะ
<laughs> รู้วิธีเล่นเนี่ยมันมันคือการเก็งกำไรนะฮะ
อืม
นะครับต่อไปก็เป็น ไอ วี แอล ไอ วี แอลนี่เราแนะนำไปแล้วเราก็แนะนำไปนะว่า
ค่ะ
อืม มันก็อยู่ในช่วงที่ขึ้นมาแล้วก็ ปกติหุ้นถ้าขึ้นจะขึ้นต่อนะมันคงขึ้นผ่านสามหกไปแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้ามันไม่ขึ้นต่อเนี่ยนะครับ pattern อย่างนี้มันเป็น sideway แล้วมันเป็น commodity นะโอกาสที่มันจะย่อลงมาใหม่เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องไปตามดู stop loss หรืออะไรของมันแล้วนะครับ นะ ครับก็ตามดู
Stop loss ตรงไหน
stop loss มันยังอยู่ไกลนะฮะมันยังไม่ได้สร้างเลยนะฮะ อาจจะเป็นราคาปิดของวันนี้ก็ได้แล้วค่อยดูนะฮะวันนี้ปิดวันนี้ถ้าปิดไม่บวกเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นราคาเป็นจุด stop loss นะครับเพราะมันอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดเลยนะฮะอยู่ค่อนข้างไกล
อืม
คุณเวลา sideway แล้วแล้วเรากำหนด stop loss ยี่สิบแปดเนี่ยมันไกลมากนะฮะ มันก็ทำให้เสียโอกาสเหมือนกันคือหุ้นมันขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อเนี่ยก็เรียกแนวโน้ม sideway นะครับขึ้นก็ไม่ขึ้นลงก็ไม่ลงนะมันก็จะเป็นภาวะที่อึดอัดนะฮะก็ต้องไปดูแนวโน้มใหญ่ของมันนะครับแนวโน้มใหญ่ว่า มันเป็นแนวโน้มขึ้นหรือแนวโน้มลงนะฮะ
อืม
ก็ แนวโน้มใหญ่ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอดทนยี่สิบแปดได้มันก็สามารถที่จะขึ้นไปต่อข้างบนได้นะครับ ในตัวของ ของ พื้นฐานวันนั้นก็รู้สึกเออร์วินก็จะพูดไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เอวินพูดในงานสัมมนาฮะ
นะ ก็ก็น่าจะเป็นแนวนั้นนะ
อืมอืม
นะครับวันนี้หุ้นก็คงแนะนำแค่นี้แหละนะฮะ
อืมได้ค่ะ
นะครับ
อ่ะ อืม ก็มีคำถามมาเรื่อยๆเนาะในใน
ก็ พักผ่อนกันบ้างนะฮะ
อืม
ก็พักผ่อนกันกันบ้างอย่าไป
อ๋อมีคนถามไอ้ตัวที่พี่นิพนธ์พูดไปเมื่อกี้ เอ โอ ที บอกว่า ถ้าแตกพาเรามีหุ้นไว้จะเก็บไว้ไหมหรือว่าจะขายเอากำไรคะ
มันเป็นเก็งกำไรนะ
เอ โอทีนะฮะ
นะครับ สมมติมันขึ้นไปห้าร้อยห้าสิบบาทคุณขายไหม
อ๋อเออนะ
คุณขายไหมมันคือมันจะขึ้นหลังหลังอะหลังอะหลัง
ใครใครมี
split par แต่หลัง split par ปกติมันก็จะมีเรื่องของ
อืม
มันจะมีเรื่องของทางพื้นฐานตามมาด้วยโดยปกตินะครับ
ค่ะ
ครบสูตรเนี่ยมันมันไม่ใช่เฉพาะเรื่อง split par อย่างเดียวหรอกนะฮะ มันมักจะมีอะไร อะไรที่นั่นอยู่นะครับ
อืม มีอะไรที่นั่นอยู่อะไรที่นั่นน่ะ
คือคือมันมีพื้นฐานเลยที่ซ่อนซ่อนอยู่ไงฮะก็ถึง split ออกมาเล่นนะฮะ
ไม่มันหุ้นมันน้อยคือ
แต่พอ split เสร็จแล้วมันก็จะจบแล้วต่อไปมันก็จะไม่เล่นอะไรละนะ
ก็ หุ้นรัฐบาลถือหุ้นใหญ่อะเกิดเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไงมันมีน้อยนักลงทุนไม่สามารถหากินกันได้
ใช่ ถูก ถูก
อืม
คนถืออยู่มันก็เป็นรัฐบาลถือหมดแหละนะฮะ ก็ไม่รู้จะลงไปทำไมเหมือนกันนะครับก็ split มาให้รายย่อยเล่นเลยไงปกติแล้วประมาณสักสี่ร้อยแล้วนะก็ส่วนใหญ่จะ
ค่ะ เออ
split ละ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนอะไรนะปตทสผหรือเปล่า
นะครับ สผสผเคย
อ่าสผสผสปิด
split ทีหนึ่งนั้นเจ็ดร้อยนะ
อ่าใช่ใช่วิ่งมาเจ็ดร้อย
แล้วก็วิ่งขึ้นไปเจ็ดร้อยแล้วก็ split ออกมานะฮะแล้วก็วิ่งกลับไปร้อยกว่าบาทอีกก็รวยกันเยอะนะ
อืม อืม
ตอนสผตอน split อยู่แค่เจ็ดสิบบาทนะแล้วก็ขึ้นไปร้อยร้อยห้าสิบ
อืม
ขึ้นไปสองร้อยยี่สิบด้วยหลัง split นะฮะแต่มันไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องดูจังหวะนะฮะสผช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำมันเป็นแนวโน้มขึ้นอ่ะที่จะขึ้นจาก จ จากน้ำมันรอบนั้นขึ้นจากสามสิบเหรียญนี่แหละนะครับแล้วขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญนะฮะ
อืม
สผสปิดพอดีมันก็เลยวิ่งต่อได้อีกระลอกหนึ่งไปไปสองร้อยยี่สิบนะฮะ
ใช่ใช่ อ่าไอเอทีอาจจะเหมือนกันเพราะหุ้นใหญ่มันอยู่ที่ที่รัฐบาลหมดนะ
ครับ เขาก็ขยายสนามบินเยอะนะพูดถึงว่า เอ โอที
อ๋อ
ตอนนี้ลงทุนเนี่ย
ฮะ
ทั้งกรุงเทพดอนเมืองนะฮะแล้วก็เชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตนะฮะ
อืมอืม
หลายแห่งเลยนะที่มีการขยายเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีรายได้ตามเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไอ้สปิดพาเวลาจะซื้อหุ้นโอ้ยราคาสามร้อยกว่าเอาสามสิบเก้าบาทแล้วกันมันถูกกว่า
อืม
มันซื้อง่ายกว่านะครับ
ค่ะ
มันบอลละร้อยร้อยหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งมันก็
อ่ะ
ตอนนี้มันสามหมื่นกว่าถ้าสปิดร้อยหนึ่งก็เหลือสามพัน
ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนไอ้ตัว อ๋อมีมี
ผมมีตัว อี เค เอช ราคาเดี๋ยวผมดูให้นะ
อะไรนะ อี เค อ๋อโรงพยาบาลเอกชัยเหรอฮะ
อี เค เอช
อ๋อ
โรงพยาบาลเอกชัยนะเอกชัยก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
หุ้นลงมา
pattern ก็ขึ้นมาขึ้นแบบไม่มี volume เป็นเป็นภาพของโรงพยาบาลนะที่ที่ยังขึ้นต่อได้อยู่นะฮะ
อ๋อ
ก็ก็ถือลงทุนนะครับดูถือลงทุนแล้วกันนะฮะ
อืม ค่ะเพิ่งเข้าเองเนาะ
ใช่
อืม อืมแล้วทองคำดู time frame week ให้หน่อยหรือเปล่าฮะทองคำอ่ะมีคนถามเรื่องทองคำ
ทองคำนะครับ เขาถักเขาบอกว่าผมดู ดูวีคอยู่ใช่ผมดูระยะกลางอยู่นะฮะ
อืม
ทองคำนะครับใน pattern มันก็จะเป็นขาขึ้นอยู่เมื่อกี้โรงพยาบาลเอกชัยนะฮะอันนี้ทองคำนะครับ
อืม
ทองคำก็ ดู ดูแท่งเทียนก่อนนะครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะ
ค่ะ
จะเห็นว่าการลงมาของทองคำนะครับก็ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะ rebound สัญญาณวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาณ rebound นะครับ ก็มีแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อย ละนะฮะ อันนี้ผ่าน หนึ่งพันสองร้อย ก็จะไปประมาณสัก ถ้าผ่าน หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยสัญญาณมันก็จะดีขึ้นนะครับปกติถ้าถ้าหุ้นเป็นขาลงแล้วนะมันจะไม่ผ่าน หนึ่งพันสองร้อย นะ ไอ้เส้นมันวิ่งสิบวันเนี่ยสีเขียวของผมเนี่ยมันจะวิ่งไม่ผ่านหรอกนะฮะ แต่ปกติแล้วถ้ามันลงมานะครับโดยที่มันยืนอยู่ได้แล้วเส้นมันวิ่งลงมาเนี่ยมันจะวิ่งผ่านนะครับ ก็เราดูถ้ามันวิ่งพูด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 ขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เลยแสดงว่ามันเป็นขาลงนะฮะ แต่ถ้ามันขึ้นไปชน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า แล้วมันย่ออย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ reverse เป็นขาขึ้น นะครับเนื่องจากการดูดูกราฟของพวกเนี้ยมันไม่มีตัว volume ช่วยในการดูนะฮะมันก็ต้องดูสัญญาณ นะครับซึ่งสัญญาณของทองคำเนี่ยลงมาแล้วก็มันก็ยังอยู่ใน <laughs> pattern divergence อยู่นะ นะครับตอนนี้มัน rebound จากจาก จากสัญญาณ divergence ของกลุ่มที่ใช้เทคนิคที่เรียกว่า อาร์ เอส ไอ นะฮะมันก็พยายามที่จะงัดขึ้นอยู่นะครับซึ่งผมก็บอกว่าแถวนี้ไม่ใช่ short นะครับ
ค่ะ
คือถ้าทองคำจะลงนะต้องวิ่งขึ้นทีก่อนนะครับ
อืม
แล้วถึงจะลงนะฮะ
ต้อง
นี่เป็นทองคำนะครับแล้วก็จะมี
ต้องผ่านหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าเหรียญย่อลงมาแล้วขึ้นเลยใช่ไหมฮะ ถ้าจะเป็นขาขึ้น
ถ้าจะเป็นขาขึ้นเนี่ยต้องขึ้นไปผ่านสองร้อยยี่สิบห้าเหรียญแล้วย่อลงมาแล้วไม่หลุดโลเดิมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขาขึ้นได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ระยะกรอบระยะกลางมันบอกว่ามันเป็นไซด์เวย์นะครับ
ค่ะ อืม เป็น sideway
เอาก็นี้ก็
อาจารย์คะ อี เค เอส Rebound แถวไหน อาจารย์ยังไม่ได้ตอบเลย คุณม่อนสวนน่ะ ผมเล่นอยู่ คุณม่อน อย่าสวน ผมกำลังเล่น
เมื่อกี้ผมแนะนำไปนะต้องบอกก่อนว่าผมตอบคำถามนักลงทุนเนี่ยไม่ได้นะฮะ
อืม
นะครับแต่เมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับผมดูให้อีกทีก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ <laughs> นี่ไม่ได้ไปงานพี่ม่อนละสิ เธอไม่รู้นะสิ
ขึ้นมาแล้วแถวๆเนี้ยมันเหมือนว่ามันมีแนวต้านอยู่นะครับ
ไปเปล่าเนี่ย
แถวๆเนี้ยมันเป็นโดจิหลายแท่งแล้วเห็นไหมครับแบบพอเจอโดจิหลายแท่งมันก็จะย่อนะครับ
อ่า
มันก็เป็นย่อที่แบบว่าลงมาแถวๆเจ็ดบาทมันต้องถามว่าแนวรับเท่าไหร่นะฮะแถวๆเจ็ดบาทก็เข้าไปซื้อใหม่นะครับพูดแบบนี้นะครับ ลงมาเจ็ดบาท กว่าก็เข้าไปซื้อใหม่นะฮะคือหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันนะลงทุนเยอะนะครับมันไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรนะที่เราจะไปวิ่งเข้าวิ่งออกกับมันนะ นะครับเราก็ดูว่าถ้าหลุดหกบาทห้าสิบเนี่ยมันก็เป็น stop loss นะครับ
ค่ะ อย่าเก็งกำไรนะ
คือมันไม่ประสบความสำเร็จกับการเก็งกำไรในหุ้นโรงพยาบาลหรอกเชื่อผมเถอะ
อืม
ช่วงก่อนมันอาจจะมีการเก็งกำไรบ้างอะไรในหุ้นหลายๆตัวนะครับเพราะมันขึ้นมาเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่โดยธรรมชาติของหุ้นโรงพยาบาลแล้วแล้วดูชาร์ตมันนะชาร์ตมันจะค่อยๆขึ้นไปนะฮะยกตูดสูงยกหัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
นานๆก็จะมี ลงมาทีนึงก็ขึ้นต่อไปอีกบางทีถือหุ้นโรงพยาบาลต้องมองเป็นสิบปีนะฮะ
อืม ถือสักสามสี่ปีถึงจะได้เป็นกอบเป็นกำอ่ะ
มองยาวๆครับ
กะเข้าเข้าออกออกไม่ได้กินหรอก
ใช่ใช่ แต่มันสบายใจ
อืม
มันสบายใจไงคือถ้า
ค่ะ
เรา คือคนที่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนรวยเยอะๆนะครับ
อืมอืม
เขาต้องมั่นใจในหุ้นตัวที่เขาถือนะไม่ใช่เรื่องราคานะเขาต้องมั่นใจในเรื่อง
จ้ะ
value ของมัน value เกิดจากรายได้ที่เข้ามาต่อเนื่องและมีการเติบโตนะฮะ
ค่ะ
มีการพัฒนาการเติบโตไปได้เรื่อยๆไม่ใช่เงินปันผลนะหุ้นที่เติบโตเงินปันผลจะจ่ายค่อนข้างที่จะน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เติบโตไปได้โดยที่ไม่มีการเพิ่มทุนนะฮะ
อืม
หุ้นแบบเนี้ยมันจะเป็นหุ้นที่ เขาเรียกมันโตด้วยตัวของมันเองหุ้นมันจะขึ้นไปมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปนะครับก็จะไม่ค่อยสนใจกับใครเขาไม่ว่าตลาดเขาจะ panic อะไรนะก็จะไม่
อืม
panic เพราะคนที่ถือส่วนใหญ่เป็นนักลงทุน
ค่ะ อืม
ก็คือหุ้นโรงพยาบาลนี่แหละนะหุ้นบริษัทประกันชีวิตเนี่ยนะฮะมันจะเป็นหุ้นประเภทหนึ่ง
อืม ค่ะ
หรือหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นประเภทหนึ่งโรงไฟฟ้าอาจจะมีลักษณะของ
อืม
เรื่องที่เรียกว่าเซ้งตึกเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเพราะว่ามันจะมีอายุการใช้งานของโรงงานโรงไฟฟ้าเนี่ยถึงเวลามันก็จะหมดอายุนะครับก็ต้องมาสร้างใหม่อะไรอีกนะครับ
อืม
ก็ก็จะมีมี ก็เป็นรอบแต่รอบยาวมากเพราะ cycle ของโรงไฟฟ้าลงเนี่ยมันสามสิบปียี่สิบปีนะฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องถือยาวยาวๆได้แต่ยาวต้องเข้าใจด้วยว่าพอโรงไฟฟ้ามันเก่าต้องสร้างใหม่เนี่ยนะฮะอันนี้ราคามันจะลงนะนะครับ
อืม อืม
เราเรายังไม่ได้อยู่มาถึงช่วงที่โรงไฟฟ้าในเมืองไทยโรงไหนมันหมดอายุนะ
อืม
เราก็เลยยังไม่เห็นนะฮะแต่เรา
พวกลาลีอะไรอย่างใช่ไหมเอ็กคอม
ยังยังให้อายุการใช้งานอีกยาวเลยนะฮะ
อืม
บางทีมันซ่อมบำรุงต่อไปมันก็ใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือพอดีไอ้ไอ้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีนะทางทางอินเทอร์เน็ตนะมันทำไม่ได้ไงมันก็จะเป็นเทคโนโลยีแบบมีอยู่สองแบบนะครับที่ใช้ กังหันแก๊สกับกังหันไอน้ำมันมีแค่สองแบบนะฮะในโลกก็มีแค่สองแบบนะ
อืม
ครับมีแค่สองอย่างคือเอาก้านไปปั่นหรือว่าเอาไอน้ำไปปั่นมีแค่สองอย่างนะฮะ
เอ๊ะบางจาก
ก็อยู่ที่ว่า
ขอโทษค่ะ บางจาก power พูดไปแล้วนะ
บางจาก
มีคนมาทวงพูดไปแล้วไปดูไปดูพี่ม่อนจดไว้ให้ข้างบนอ่ะ
พูดไปแล้วครับพูดไปแล้วทุกตัวเลยผมก็บอกว่าบางจาก
จดให้หมดแล้ว
ใช่ใช่
แนวรับแนวต้านอ่ะ จดให้หมดทุกตัวละ
ถ้าถ้าจะซื้อหุ้นพวกนี้นะฮะ ให้คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวมันก็วิ่งขึ้นไปแบบ ซี เค พี แหละนะฮะ
ค่ะ
แต่พอลงมาแล้วยืนยืนวอลุ่มหายคุณซื้อไปเถอะนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะมาเล่นปื๊ดนะอ่าเล่นกันไปจะได้สบายใจแบบ
อืม
ซี เค พี นะครับ ซี เค พี ไม่ขึ้นสติงอ่ะขึ้นให้นะฮะ แต่เดี๋ยวก็จะลงมาใหม่อีกนะฮะลงมาก็จะทำเรียกอะไรทำหัวสูงทำก้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอ่ะ
พวกพวกนี้เขาสร้างโรงไฟฟ้าอยู่นะครับ <laughs> ที่ที่หุ้นเขาไม่ลงเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเขาไป กำไรไม่ดีเลยนะเขาสร้างโรงไฟฟ้าอยู่นะครับที่จะเอาเข้ามาในระบบอยู่นะครับอยู่ระหว่างการสร้างนะครับ แล้วพอมันเข้ามาเนี่ย
อืม
พี อี มันก็จะลงมาเองนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องโรงไฟฟ้านี่หลอกไม่ได้นะครับสามารถขับรถไปดู plant ได้เลยนะครับว่า plant อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
อืมอืม
มีที่ไหนบ้างขอข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์บริษัทคุยกับ ประชาสัมพันธ์ของตัวบริษัทเขาเองเลยเขาจะมีมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับเขาเขาเรียกอะไรอะไรกับนักลงทุนนะฝ่ายอะไรกับนักลงทุนเนี่ยคุณก็คุยเข้าไปนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถามว่าเอาแล้วมี plant อยู่ที่ไหนบ้างถ้าคุณอยากดูคุณก็ขับรถไปดูนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าคุณไปกลุ่มใหญ่ก็ขออนุญาตเป็นทางการไปว่าขอเข้าไปดูถ้าให้ดูได้เขาก็เข้าไปดูนะฮะ
อืม
คุณสร้างอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะคุณก็ไปนะฮะคุณอยากดูให้มั่นใจเพื่อคุณจะได้ถือมันยาวๆคุณก็ขับรถไปดู นะครับ แต่รู้สึกของพวกของอ่า ซี เค Power บาปู Power นะครับบางจาก Power นี่ก็ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไปดูนะ
ที่ไหนที่ลาว
บางแพลนอยู่อยู่ในญี่ปุ่นบางแพลนอยู่ในจีนนะครับ
อ๋อ
บางแพลนอยู่ในลาวนะครับ
อืม อืม
ก็ก็ต้องเสียค่าเดินทางแพงหน่อยนะฮะ
อืม
แต่ถ้ามั่นใจก็ดูข้อมูลของบริษัทนะครับผมจำไม่ผิดว่าจะมีอยู่ในหนังสือของ
ค่ะ
อ่าของคุณม่อนเนี่ยนะครับ
นี่ไงเดือนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
อยู่ในช่วงเดือนตุลานี่ไง เดือนอะไรนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเดือนเนี้ยเดือนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าจะเป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับทุกโรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคุณนิพนธ์พูดถึงอยู่
นะฮะก็ก็ไปดูจะได้มีข้อมูลข้อมูลนั้นนะตรงตรงกับตัวของ ที่บริษัทแจ้งนะฮะตรงกันเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อต้องต้องซื้อไอ้ตัวหนังสือเล่มเดือนไหนตุลามั้ง
เดือนตุลา เดือนตุลาไหม
อยู่ไหนต้องไปขอพี่เดะมา
เดือนตุลา
อืม มีมี อ่ะ ได้ครับพี่ปะเดี๋ยวไปทานข้าวกันละหมดแล้วมั้ง
จ้าได้ครับ
อืม
ก็พอตลาดวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาหุ้นมามาพูดให้ฟังอีกให้ครบหกร้อยตัว
อืม อันนี้หุ้นน้ำมันและปิโตรต้องอีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งอีกเดือนที่ต่อกันนะฮะ
อีกเดือนหนึ่ง อันนี้ ไอ วี แอล เอส พี อาร์ ซี บัฟ ปตทสผปตท ท็อป ไอ อาร์ พี ซี จี ซี ไม่ใช่ค่ะต้องไปขอพี่เด้ไม่ใช่ค่ะหุ้นหุ้นหุ้นพลังงานกับโรงไฟฟ้าเดือนตุลา
เดือน เดือนตุลา ใช่ไหมเดือนตุลาใช่ไหม
ใช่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  อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปหาอ่านพี่ <laughs> ได้ค่ะอ่ะพี่นิพนธ์ค่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ลาคุณนิพนธ์ก่อนนะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับไปเจอตอนเย็นครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะก็อย่าลืมนะสำหรับนักทุนจากสมัครเป็นสมาชิกมา ให้เขาดูหน่อย ไอ ดี ไลน์ ก็ Stock Review นั่นแหละนะแล้วก็เบอร์ติดต่อโทรศัพท์เดี๋ยวก็แจ้งขึ้นไปนะคะเป็นพิเศษนะคะสำหรับท่านที่ติดตามการเป็นสมาชิกของรายการนะคะแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกในส่วนนี้ด้วยนะค่ะเราก็จะมอบหนังสือเล่มสองเล่มพิเศษนี้ให้กับสมาชิกที่สมัครเข้ามาในช่วงเดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเราจะเริ่มสมัครสมาชิกภายในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะช่วงเดือนธันวาเราก็จะเก็บสมาชิกนะคะก็โทรไปได้นะจดเบอร์ไว้เนาะคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ สาม แปด หนึ่ง สาม หก นั่นเองนะคะถึงรายละเอียดการสมัครเป็นสมาชิกและรับสองเล่มพิเศษนี้ไปนะคะค่ะเพราะจริงๆแล้วรายการ Business Line and Life ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราก็ยังมีกิจกรรมมากมายกันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะนักลงทุนก็ติดตามกันไปนะคะใครที่เป็น สมาชิกเราก็จะอัปเดตข้อมูลว่าเรามีอะไรกันตรงไหนบ้างนะคะมี meeting แบบไหนมีพบปะข้อมูลกันเพราะว่าตอนนี้เองนะคะนักลงทุนในรายการ Business Line and Life ต้องถือว่าเป็นนักลงทุนที่มียกระดับมากขึ้นนะความรู้ก็ต้องเติมเต็มให้มากยิ่งขึ้นอย่างเข้มข้นนั่นเองนะคะก็เราก็พัฒนาไปด้วยกันนะคะเราจะไปด้วยกันนั่นเองนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็การ ลงทุนนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ